ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทวนเวลาพอดแคสต์ของเราในวันนี้ เรื่องราวที่เราจะเล่าถึงในวันนี้คือ เรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อ เครื่องดื่มโค้กเคยมีโคเคนจริงไหม คำถามที่หลายคนอาจเคยสงสัยกันมานานว่าทำไมเครื่องดื่มยอดนิยมนี้ถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ และทำไมโค้กถึงมีส่วนผสมที่ไม่ธรรมดาในช่วงเริ่มต้นของมัน หลายคนอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ในข่าวลือหรือประวัติศาสตร์ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโค้กตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเครื่องดื่มนี้ในปี 1886 จนถึงการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มันเป็นเครื่องดื่มที่ปลอดภัย และเป็นที่นิยมในทุกวันนี้ พร้อมคำตอบว่าจริง ๆ แล้วโค้กเคยมีโคเคนหรือไม่ มาดูกัน
เมื่อพูดถึงเครื่องดื่มโค้ก Coca-Cola หลายคนอาจคิดถึงเครื่องดื่มที่มีรสหวาน เย็นชื่นใจ ที่เต็มไปด้วยความสดชื่น แต่ในช่วงเวลาที่มันเริ่มต้นเมื่อกว่า 130 ปีที่แล้ว โค้กกลับมีส่วนผสมที่อาจทำให้หลายคนตกใจ นั่นคือโคเคน จอห์น สทิธ เพมเบอร์ตัน และการสร้างเครื่องดื่ม ในปี 1886 จอห์น สทิธ เพมเบอร์ตัน ชายผู้เป็นนักเภสัชกรจากเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ได้พัฒนาเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Coca-Cola ซึ่งตามชื่อแล้วก็คือส่วนผสมหลักสองชนิดที่โดดเด่นในสูตรแรกของมัน คือใบคุกเอส Coca และผลชา Kola เพมเบอร์ตันต้องการสร้างเครื่องดื่มที่สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า เขาตั้งใจใช้ใบคุกเอส ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีโคเคนในตัวมันอยู่แล้ว ส่วนผลชา Kola ก็เป็นส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มคาเฟอีน และรสชาติให้กับเครื่องดื่มนี้ โดยเฉพาะในยุคที่การใช้งานโคเคนในวงการแพทย์ ยังถือว่าเป็นเรื่องที่รับรองได้ นั่นคือ ในสมัยนั้น โคเคนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสารที่เป็นอันตรายเหมือนในปัจจุบัน แต่เป็นสารที่ถูกใช้ในทางการแพทย์ และการรักษาอาการต่างๆ เช่น อาการเจ็บปวด หรืออาการซึมเศร้า อย่างไรก็ตาม โคเคนในตอนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคย และปลอดภัยในวงการแพทย์ แม้ว่าจะมีความเข้าใจน้อยในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้มัน
สูตรแรกของโค้ก ใบโคเอส และโคเคน สูตรโค้กดั้งเดิมในปี 1886 มีการใช้ใบโคเอสที่มีโคเคนในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งตามบันทึกของสมัยนั้น บอกว่าโคเคนในเครื่องดื่มโค้กเพียงแค่ 1 ใน 400 มิลลิลิตรเท่านั้น ซึ่งแม้จะมีโคเคนอยู่ แต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะทำให้เกิดอันตรายหรือการติดสารเสพติดแต่อย่างใด ในตอนนั้น โคเคนถูกใช้ในทางการแพทย์เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด และบรรเทาอาการอื่น ๆ เช่นอาการเครียด โดยไม่ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีอันตรายหรือเสพติด จึงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในการใช้ในเครื่องดื่ม หรือผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ด้วย ที่สำคัญคือโค้กในตอนนั้น ไม่ได้เป็นเครื่องดื่มที่ใช้โคเคนเพียงเพราะว่ามันจะทำให้คนรู้สึกมึนเมา หรือเพลิดเพลิน แต่เป็นเพราะมันเป็นสารที่เชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการเจ็บปวด และให้ความกระปรี้กระเปร่า จึงทำให้มันเป็นที่นิยมในสมัยนั้น
ความนิยมของโค้กในช่วงแรก หลังจากที่เพมเบอร์ตันได้พัฒนาเครื่องดื่มนี้ และเริ่มขายในร้านขายยาในเมืองแอตแลนตา โค้กก็เริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และแพร่หลายไปในเมืองต่างๆ ของสหรัฐอเมริกา แต่ละแก้วโค้กที่ขายในตอนนั้น มักจะถูกสั่งโดยคนที่ต้องการบรรเทาอาการปวด หรือแค่ต้องการเครื่องดื่มที่สามารถเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้ ในเวลานั้น โค้กไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่เครื่องดื่มอร่อยๆ เท่านั้น แต่มันยังเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณสมบัติทางการแพทย์ เพราะโคเคนในใบคุกเอสนั้น ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ในช่วงเวลาดังกล่าว
การเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม ความนิยมของโค้กที่มีส่วนผสมของโคเคนไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน เมื่อเวลาผ่านไป สังคมเริ่มตระหนักถึงผลกระทบของโคเคนที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และในปี 1904 สหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายควบคุมการใช้สารเสพติด รวมถึงโคเคนในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทำให้โค้กต้องหาวิธีที่จะลดหรือกำจัดโคเคนในเครื่องดื่มของตน ในตอนนั้นเอง บริษัทโค้กได้เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อกำจัดโคเคนจากใบโคกาที่ใช้ในสูตร และเริ่มต้นกระบวนการที่นำไปสู่สูตรโค้กที่ไม่มีโคเคนในภายหลัง
โค้กในยุคแรก ปริมาณโคเคนที่มีในเครื่องดื่ม ในสูตรต้นฉบับของโค้กนั้น โคเคนเป็นส่วนผสมหลักที่อยู่ในเครื่องดื่มจากใบโคเอส ซึ่งมีการใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อย การศึกษาจำนวนมากแสดงให้เห็นว่า ในโค้กนั้นมีโคเคนในปริมาณแค่ประมาณ 1 ใน 400 มิลลิลิตร ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยมากเมื่อเทียบกับเครื่องดื่มในปัจจุบัน แต่ในขณะนั้น โคเคนถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ และไม่เป็นอันตรายในการใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เครื่องดื่มโค้กในตอนนั้น มีทั้งโคเคนและกาเฟอีน ซึ่งเป็นสองสารที่ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแก่ผู้ดื่ม เครื่องดื่มนี้จึงไม่ได้มีจุดประสงค์แค่ช่วยลดความกระหาย หรือเพิ่มความสดชื่นเท่านั้น แต่ยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และเพิ่มความตื่นตัวได้ด้วย
ปัจจัยที่ทำให้โค้กได้รับความนิยม เหตุผลที่โค้กได้รับความนิยมในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีแค่ความสดชื่นจากรสชาติหวาน หรือความฟองของน้ำโซดา แต่ยังเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทางการแพทย์ของโคเคนด้วย ในยุคนั้น โคเคนถูกใช้ในการรักษาอาการปวด อาการเครียด และยังถูกใช้ในการรักษาโรคต่างๆ อย่างเช่น โรคเครียดและโรคซึมเศร้า โค้กจึงเป็นเครื่องดื่มที่ผู้คนหลายคนเลือกดื่มเพื่อบรรเทาอาการปวดหรือความเครียด เนื่องจากมันเป็นเครื่องดื่มที่มีทั้งรสชาติที่ดี และยังให้ผลในเรื่องของการรักษาเล็กๆ น้อยๆด้วย
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโคเคนในโค้ก หลายๆ คนยังคงสงสัยว่าโค้กมีโคเคนจริง ๆ หรือไม่ และทำไมเครื่องดื่มที่เราดื่มกันทุกวันถึงมีสารเสพติดในตัวอยู่ หากมองในมุมของประวัติศาสตร์แล้ว สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถพบเจอได้ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันในยุคก่อน เพราะการใช้โคเคนในยาหรือเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนในปัจจุบัน ในตอนนั้น โคเคนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อร่างกายมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปและเริ่มมีการศึกษาถึงผลกระทบด้านลบของโคเคน ซึ่งรวมถึงการติดสารและอันตรายทางสุขภาพอื่น ๆ มันจึงเริ่มได้รับการควบคุม และถูกกำจัดออกจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องดื่มโค้กและการที่มันเคยมีโคเคนในสูตรดั้งเดิม การที่โค้กได้ปรับสูตร และปรับตัวให้สอดคล้องกับกฎหมายและมาตรฐานสุขภาพทำให้มันยังคงเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าโคเคนจะไม่ใช่ส่วนผสมในโค้กแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเครื่องดื่มที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ขอขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องราวของเราในวันนี้ หากคุณสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามทวนเวลาพอดแคสต์ของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะมาถึงในตอนต่อไป สวัสดีครับ